เธอฉันถึงสระว่ายน้ำแล้วเธอ เดี๋ยวฉันจะลงไปว่ายน้ำ แต่ฉันลืมเอาแว่นดำน้ำมาเธอ นี่นี่สระ ห้าสิบเมตรนะเธอ แต่ฉันจะว่ายแค่ทางกว้างคือยี่สิบห้าเมตรนะเธอนู่น ยี่สิบห้าเมตรไปกลับไปกลับเดี๋ยวดูว่าว่ายได้กี่รอบอืม เพื่อนๆคะตอนนี้แพทก็ตีขาเกาะโฟม ลืมเอาแว่นดำน้ำมา ก็ไปกลับ อ่า แนว แนวขวางเนี่ย อ่า ไปกลับก็ เท่ากับ ห้าสิบ เมตร แพทก็ได้วันนี้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ คือ non stop คือไม่หยุดนะ ตีขาไม่หยุดเกาะโฟม ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ของการลดน้ำหนัก จะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะหน้ามืดหรือจะวูบหรืออะไรไหม เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นเนี่ย เจ็ดโมง แล้วก็ทำงานบ้านปกติ แล้วก็ทานกาแฟดำไปแก้วหนึ่ง อาหารเช้าทานตอนประมาณเกือบบ่ายสอง ซึ่งทานกล้วยไข่ไปสามผล ทานขนมปังปิ้งเป็นโฮลวีตไปแผ่นหนึ่ง แล้วก็ทานเอ่อ เอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปครึ่งกำมือหลวมๆเพื่อนๆ แค่นั้นเอง แล้วก็กาแฟดำอีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าต่อจากนี้ไปน้ำหนักจะลงสักกี่กิโล แต่ว่าจะไม่หักโหมนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะ สู้ๆค่ะ แมคคาเดเมียนะ ลูกชวน ตอนแรกกะจะไม่กิน ไม่ได้ตะบะแตกนะ แต่มันก็ควรค่อยเป็นค่อยไปใช่ปะเออ ลดความอ้วนมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป วันนี้ก็ทานสักลูกหนึ่งเป็นรางวัลให้กับตัวเองอะไรเงี้ย เออ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆผอมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างที่หมอบอกว่าให้ลดน้ำหนัก เพราะว่าเขาเสื่อมใช่ปะ ตามนั้น อืม แมคคาเดเมียนัท รางวัลของตัวเองวันนี้ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คือว่าตอนนี้เนี่ย คือแพทเป็นเข่าเสื่อมใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยคุณหมอก็บอกว่าให้แพทอะลดน้ำหนัก คราวนี้เนี่ยหมอบอกว่าให้ลดเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสักสองกิโล แพทก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็หาข้อมูลมาแล้วปรากฏว่าตั้งใจว่าจะทำ ไอ เอฟ ซึ่งก็น่าจะเป็น หกทับสิบแปด เพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพิ่งเป็นวันแรกที่แพทเริ่มลดน้ำหนักนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำหนักแพทอะแพทก็ชั่งแล้ว แพทสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดสาม ถ้าจะไม่ผิด อ่า ทีนี้เนี่ยน้ำหนักแพทอะ โอเวอร์ overload มาเยอะมาก เสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยถ้าหักโหมเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าปีนี้ก็อายุเยอะแล้ว อ่า ปีนี้ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ เกือบ ห้าสิบสอง แล้วเพื่อนๆ อืม เสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยแพทก็ทำ ไอ เอฟ คราวนี้เนี่ยปกติเนี่ยแพทจะตื่นประมาณ เจ็ดโมงใช่ป่ะ แล้วก็ทำงานบ้านปกติ ทำงานบ้านไปอะไรอย่างงี้เสร็จ แล้วก็ปกติแพทจะทานตอนเช้า ทีนี้เนี่ย อ่า ตั้งแต่เริ่มทำ ไอ เอฟ อะ ตื่น เจ็ดโมงทำงานบ้านปกติเสร็จ แพทก็ทานมื้อเช้าประมาณสัก เอ่อ เกือบบ่ายสองเพื่อนๆ อ่า บ่ายสองโมง คราวนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยแพทก็ทานกล้วยไข่ไปใช่ไหม สามผล กาแฟดำ หนึ่งแก้วนี่คือกาแฟดำนี่คือไม่ใส่อะไรเลย ใส่แค่กาแฟกับน้ำร้อน คือดื่มตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว อ่า แล้วก็ช่วงบ่ายแพทก็ชงกาแฟอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็ทานกับกล้วยไข่ แล้วก็แม็ก เอ่อ มันเนาะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ถั่ว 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 เอ่อ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็ประมาณครึ่งกำมือหลวมๆ อ่า แล้วก็ทาน เอ่อ อะไรอีกอะ ขนมปังปิ้งแผ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นโฮลวีต อ่า แพททานแค่นั้นเอง แล้วก็ทำงานบ้านปกติไป แล้วก็ตอนเย็นแพทก็ไปว่ายน้ำใช่ไหมเพื่อนๆ คราวนี้เนี่ยแพทก็ว่ายน้ำไป พอดีว่าลืมเอาแว่นดำน้ำไป แพทก็เลยได้แต่เกาะโฟมตีขา แพทก็ non stop ก็คือไม่หยุดเลยเพื่อนๆค่ะ แพทตีขาไปได้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตรได้ อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยขึ้นจากสระเสร็จ พอดีลูกชวนไปทานไอศครีม เราก็เลยแบบ อ่ะ ไปหน่อยก็แล้วกัน ไม่เป็นไร ไอ เอฟ ก็เลยคิดว่าเราเริ่มสตาร์ทประมาณเกือบบ่ายสองใช่ไหม เราก็ไปทานประมาณสักไม่เกินสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แพทก็ไปทานไอศครีมกับลูกประมาณสักหกโมงกว่าๆได้ประมาณนั้น ซึ่งมันก็อยู่ในช่วง rate ของเวลาที่แพทตั้งใจเอาไว้เพื่อนๆ ถามว่ารู้สึกยังไง มันก็รู้สึกปวดหัวนิดนึงนะ ตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกหิวไหมก็นิดนึง เพราะว่ามันเพิ่ง เพิ่งจะเริ่มสตาร์ทวันแรกใช่ไหม แต่ว่าก็สู้ๆ ก็เลยดื่มน้ำอุ่นแทน คราวนี้เนี่ยทั้งวันแพทก็ดื่มน้ำอุ่นทั้งวันนะเพื่อนๆ แพทเป็นคนชอบดื่มน้ำอุ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้น้ำอุ่นช่วยประทังชีวิตไปช่วงนี้ยังไงก็มาดูกันว่าน้ำหนักแพทจะลดได้กี่กิโลภายในหนึ่ง อืม ภายในหนึ่งเดือนนะ